ผ่านความกลัวของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ
นี่คือวิดีโอ
แต่จะเพียงพอในการแย่งชิงบัลลังก์เพลงเอกมาจากปาล์มได้หรือไม่
จงหลับ
ลุ้นกันครับ
จงหลับ
เอาละครับมาดูกันครับคุณผู้ชมครับว่าเก้าอี้ตัวที่หนึ่งจะยังคงเป็นของน้องปาล์ม
จงหลับ จงหลับ
ง่วงยังง่วงอยู่
และนี่คือคะแนนครับมา
จงหลับ
สูงสุดคือ 87 คะแนน น้องพีจังจะทำไปได้
จงหลับ
กรรมการ
จงหลับ อุ๊ย ตกใจ
อะไรเอก
ตกใจ
เร็วๆกดเร็วๆเดี๋ยวมันเปลี่ยน
นี่คือวิดีโอ จงหลับ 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 นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เก่งมากๆ <laughs> จะตกแล้วเข้ามาหน่อย
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งนะครับ
จงหลับ
ตอนนี้มี